เอาไปชง
สวัสดีค่ะใช่ไหม คิมม่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมเรื่องนี้เห็นว่าทุก character คิมม่อนสุดๆเลย
ก็ปกติถ้าไม่ใช่นักศึกษาเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้มีอันจะกินมาโดยตลอดนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่เนี่ยก็เล็งเห็นว่าจริงๆคิมเองก็มีพื้นฐานมาจากเด็กแว้นพระประแดงนะครับ
เอาจริง
เขาไปสืบมายังไงก็ไม่รู้นะครับก็เลยทำให้เรื่องนี้รับบทเป็นเริ่มต้นเริ่มเรื่องเลยก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เลย ก็สิ่งแรกที่เขาถามไม่ได้ถามว่า acting เก่งไหมตอนที่เลิกตัวนักแสดงแต่ถามว่าขับมอเตอร์ไซค์เก่งไหม พอผมตอบว่าเก่งก็เลยได้เล่นเป็นตัวละครตัวนี้เลยครับ
ไปทำการบ้านนะไปดูพี่วินมอเตอร์ไซค์ขับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องดูครับเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่าเด็กๆตอนม.2 ม.3 ก็ขับรถแบบเป็นไรเดอร์ส่งอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรยี่ห้อหนึ่ง
แต่เรื่องนี้มันเป็น comedy ด้วย
มากครับ
แล้วน้องอะตัวน้องเองตัวป๊อปเองมันมีความเป็น comedy มากเลย
ก็ ตัวละครมันจะเว่อร์เวอร์เหนือมนุษย์นิดนึงครับจะมีความการ์ตูนจะมีความแบบบันเทิงเริงใจครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกคนจะได้เห็นการเลือกไปไหนเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะไปที่นั่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าก็เหมือนเป็นคู่มือลูกคู่หูกับยาใจที่ไปไหนมาไหนกับยาใจตลอด
แต่เรื่องเนี้ยน้องต้องนวดด้วยไปเรียนนวดด้วยไปอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอย่างที่บอกไปว่าไปกับยาใจตลอดเพราะฉะนั้นยาใจไปนวดเราก็เลยไปเป็น ลูกศิษย์อันดับหนึ่งของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจากวินมอเตอร์ไซค์ก็ โยกย้ายสำมะโนครัวไปเป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งของยาใจด้วยก็ต้องเรียนนวดด้วยซึ่ง เรื่องนี้ถึงจะเป็น super comedy นะครับหมายถึงว่าตลกมากๆแต่ว่าก็ยังจริงจังถึงเรื่องการนวดอย่างชัดเจนเราไปเวิร์กช็อปกันมาถึง2ครั้งเพื่อที่จะได้รู้วิธีการกดที่ถูกต้องผมเคยเข้าใจว่าวิธีการนวดมันอย่างเงี้ย มาโดยตลอดจริงๆว่ามันคือแบบ
ใช่ต้องเส้น
การใช้นิ้วมือเรียนรู้เกี่ยวกับเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรครับ
รู้จักเส้นสลักเพชรไหม
ฮะ
รู้จักเส้นสลักเพชรยัง
เส้นสลักเพชรคืออะไรครับ
เส้นสลักเพชรคือเส้นที่อยู่ในข้อมือ
อ๋อ เราอะเรียนในเชิงของการถ่ายทำเราจะไม่ได้เรียนรู้ว่าเส้นไหนชื่ออะไรแต่เรารู้ว่าแบบว่านวดขึ้นองศาไหนนวดลงองศาไหนจุดไหนเป็นจุดเปิดลมเปิดประตูลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถด้านการแสดง
ก็เป็นอีกหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นทาง comedy อ่ะค่อนข้างจะเป็นทางถนัด แต่ว่าความยากของมันก็คือเราต้องเป็นคนอีสานและต้องพูดภาษาอีสานครับ
ภาษาอีสาน
ซึ่งยากที่สุด อะไรครับ
ว่าวอีสานหน่อย
เดี๋ยวนะผมหาตัวช่วยปกติเนสจะคอยช่วยผม นะ
สวัสดีสบายดีไหมอ่ะ
ผมมีคำหนึ่งที่ผมพูดไปแล้วครับเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายไป2คิวเอง ก็คือ ป้า คือเก่งแท้ ทั้งเรื่องผมพูดอยู่แค่นี้ครับหมายถึงว่าจริงๆในเรื่องพูดเยอะนะครับแต่ว่า ภาษาอีสานคือตัวละครอ่ะพูดภาษากลางครับแต่ว่าถ้าเจอคนอีสานเขาจะพูดอีสานด้วยแต่ทีนี้ตอนจังหวะถ่ายทำเรายังไม่ได้พูดภาษาอีสานแต่ในเรื่องต้องพูดเยอะแน่นอนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับใช้แบบพี่ๆที่เป็นคนอีสานจริงๆอ่ะเขาเป็นคนสอนให้แล้วก็พูดเอา ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ครับ
อ่ะโอเคฝากแฟนๆหน่อยเริ่มถ่ายทำแล้ว
เริ่มแฮมแล้วครับตอนนี้ผ่านไป4คิวแล้วนะครับก็ ลุยแล้วก็สู้มากครับกับช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันครับตั้งใจจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยกับเรื่องนี้ครับรู้จักพี่ยาใจไหมนะครับผมแล้วฝากตัวละครป๊อปด้วยนะเร็วๆนี้ได้ดูแน่ประมาณไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ของปีนี้แน่นอนครับ